สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ มิติด้านการลงทุนของจีน ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ถือว่ามากกว่าทุกประเทศที่เข้ามาลงทุนแล้วนะครับ ขณะที่ผู้บริหารของ EEC ก็ยังคงเดินทางไปแสวงหาความร่วมมือและการลงทุนจากจีนอย่างต่อเนื่อง โดยโชว์จุดเด่นของ EEC ที่มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบให้เอื้อต่อการลงทุนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีและการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ และสำหรับจีนแล้ว EEC ของไทยนั้นยังมีความเชื่อมโยงกับหลายอภิมหาโครงการของจีนด้วย วันนี้จับจ้องมองจีน พาไปคุยกับเลขาธิการของ EEC ครับ ล่าสุดเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมนักธุรกิจจีนโลกที่ประเทศไทยนี่นะครับ มากันตั้ง 3,000 กว่าคน ผมเห็นท่านเลขาขึ้นไปพูดแสดงวิสัยทัศน์ไปชักชวนการลงทุนจากจีนด้วย
ครับ
2 เดือนผ่านไปเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผมคุยให้ฟังเขาที่เมืองไทยแล้ว
ครับ ครับ
ผมตามไปเจาะดู 2 กลุ่มนะเนื่องจากไทยกับจีนเนี่ยเรามี
ครับ
EC เนี่ยไปจับคู่กลุ่มหนึ่งก็กลุ่ม Great Bay Area
อ๋อ GBA เนี่ยนะครับ
GBA ครับ GBA ก็จะมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะมี
ครับ
กลุ่ม Yangtze River Delta อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตรงนั้นก็อยู่ใกล้ๆเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
ตอบรับดีฮะแล้วก็จะมีการลงทุนที่เยอะหน่อยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าใช่
ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับรถไฟฟ้าจะมีพวกแบตเตอรี่พวกอะไรต่างๆด้วย
อ๋อ เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักที่เราเองต้องการลงทุนนั่นเอง
ใช่ครับแล้วเขาเป็นลักษณะที่เราอยากได้แล้วเขาก็อยากมาด้วยพอดีครับแล้วเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับรถยานยนต์เนี่ยฮะเป็นอุตสาหกรรมซึ่งเรามีมานาน
ครับ ครับ
นะครับเราก็มีเหมือนกับเรามีอะไรที่ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ใช่ใช่ครับ
โครงสร้างพื้นฐานที่ดี สิ่งที่ทางนักธุรกิจจีนเขาสนใจเป็นพิเศษ เรื่องของ EEC เนี่ย เรื่องไหนครับ
จริงแล้วความเป็นจีนเนี่ยครับมีความเข้มแข็งในเกือบทุกด้านครับ
อ๋อครับ
ตัวที่เป็น EV เนี่ยอาจจะเห็นที่เห็นเป็นจริงเป็นจังเพราะมันเป็นเรื่องของโรงงานการแพทย์เนี่ยใน
ชัดเจน
EC ก็มี
ครับ
เขาเรียก genomic นะครับก็คือเป็นลักษณะที่เอาเลือดของเราไปดู
จีโนมิก
DNA
โอ้
แล้วก็มาดู pattern นะฮะในร่างกายของคนเนี่ยมีไปดูโปรไฟล์ว่ามีความเสี่ยงกับเป็นโรคอะไรขนาดไหนยังไงเพื่อเอาตัวนี้รักษาไปตามไปดูถึงจีนตามถึงเซลล์เลยครับ
ครับ โอ้โห พัฒนาการไปด้านการแพทย์
ใช่ครับ
เห็นท่านพูดในเวทีประชุมวันนั้นว่าตอนนี้ทาง EEC ดูเหมือนจะมีการให้สิทธิพิเศษที่ดีกว่าเก่าเยอะเลย มีเรื่องอะไรบ้างครับ
มี 3 ส่วนนะครับในกรณีของในกฎหมายของ
ครับ
EEC เนี่ยประเภทแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาษี ยกเว้นภาษีเงินได้ แล้วก็พวกไอ้ค่าไอ้อากรขาเข้าขาออกตามกฎหมายศุลกากรพวกนี้เราสามารถจะ
อ๋อ ครับ
ยกเว้นให้ได้เลย นะครับ ส่วนประเภทที่2เนี่ยจะเป็นที่ไม่ใช่ภาษีโดยตรง แต่เป็นการเกี่ยวกับใช้เกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาทำงานอย่างเช่น
ครับ
ในปัจจุบันถ้า ธุรกิจจีนอยากจะมาทำในบ้านเราซื้อที่ดินอย่างเงี้ย
ครับซื้อที่ดิน
เรากำหนดว่าให้ตั้งบริษัทของในไทย แต่สามารถถือหุ้นโดยจีน
อ๋อ
100%ก็ได้
โอ้ได้เลย
นะครับเนี่ยถ้าเกิดเขาทำแบบนี้เนี่ยอันที่หนึ่งคือเขาสามารถจะซื้อที่ดิน
ครับ
มาใช้ทำโรงงานได้เลยนะ
โอ้ครับ
ครับก็คือเราให้สิทธิ์ในการที่สามารถถือครองที่ดินเพื่อ
มีข้อจำกัดไหมครับว่าต้องกี่ไร่อะไรประมาณนี้
ไม่มี
ไม่มีข้อจำกัด
ก็เราก็จะดูตามสเกลของโรงงานที่ต้องการ นะครับแต่ถ้ายังไม่
อ๋อ ครับ
อยากซื้อก็สามารถเช่าระยะยาวคือ 50บวก49 ปีได้คือ
โอ้
สามารถเช่าที50 แล้วก็สามารถต่อไปอีก 49 ปีรวมแล้ว 99 ปีครับ
ส่วนเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยเป็นไงครับ
ครับ จะมี 2 แบบนะครับก็คือถ้าเป็นบริษัทที่มาลงทุนเราก็ต้องการซื้อเหมือนกับคอนโดนะฮะในการที่จะให้เป็นเหมือนกับเป็นสวัสดิการพนักงานเนี่ยเราก็มีการเปิดสัดส่วนให้ว่าคอนโดทั้งหลังเนี่ยเราดูว่ากี่สมมติเราดูตารางกี่ตารางเมตรเนี่ยถ้าประมาณ
ครับ ครับ
60%เนี่ยเขาสามารถจะซื้อไปได้ ก็จะช่วยอสังหาริมทรัพย์เราด้วยเขาสามารถจะซื้อคอนโดไว้ให้กับพนักงาน
อ๋อใช่ ครับ
แต่จริงๆแล้วฮะคนที่ไปพนักงานเองเนี่ยก็สามารถซื้อคอนโดได้นะ
อ๋อ
คอนโดไปใช้เองเช่นสมมติว่ามีผู้เชี่ยวชาญจีนถ้าก็บริษัทซื้อคอนโดให้ก็ได้
ครับ
แต่เขาอยากซื้อเองเราก็เปิดให้เขามีสิทธิ์ซื้อเองได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับ แรงผลักดันที่ทำให้นโยบายนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเราเห็นว่า กลัวเขาจะไปที่อื่นหรือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่เราคิดว่าเขาควรจะได้ยังไง
พูดกันตรงๆเนี่ย
ครับ
ใน EEC เราไม่ได้คำนึงถึงสัญชาติของนักลงทุน
อ๋อใช่ทั่วหน้าเลย
หาทั่วหน้าแต่โดยลักษณะของการลงทุน
ครับ อ่า
เราสามารถจะดีไซน์การลงทุนเป็นรายโครงการไปอย่างที่ผมบอกฮะอย่างที่เรื่องภาษีเนี่ยจะแตกต่างกัน
ครับ
หรือในกรณีอย่างเรื่องที่ซื้อที่ดินเนี่ยจริงๆแล้วสิทธิประโยชน์ที่เราให้เนี่ย ที่ไม่ใช่ภาษีอย่างเช่นวีซ่าอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เราให้วีซ่าได้คนที่จะมาทำงานเนี่ยทางสำนักงาน EEC สามารถจะดำเนินการออกวีซ่าให้และสามารถออก
อ๋อ
work permit ให้ได้ด้วยเลย
ครับ
นะเป็น long term วีซ่าที่อยู่ได้ถึง 5 ปีนี่ถ้าบริษัทแจ้งมาว่าจะเข้ามาลงทุนแล้วจะเอาใครมาผู้เชี่ยวชาญในมาทำงานเนี่ยเราจะเป็นคนออกวีซ่าให้
ครับ
ทั้งคนนั้นแล้วคู่สมรส
อ๋อครับ
แล้วรวมถึงผู้มีอย่างเช่นลูกให้ไปด้วยอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเราพยายามที่จะรองรับดึงให้คนเข้ามาทำงาน
อ๋อ ครับ อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เราอยากจะทำเป็นพิเศษเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกใบอนุญาตที่เกี่ยวกับการลงทุนนะฮะอยากจะ ทำโรงงานเนี่ยใบอนุญาตก่อสร้างหรือการรับโรงงานเนี่ยทาง EEC ออกให้ได้ด้วย
อ่า
นะครับงั้นก็จะทำให้เราจะสามารถออก ใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ย
ครับ
นะครับเกี่ยวกับการทำงานนี่หมายถึงการ ตั้งโรงงานการประกอบกิจการต่างๆเนี่ยได้ถึง
ครับ
44 ใบนะ
หมายถึงอะไรครับ
ก็ทาง EC เนี่ยออกให้แทนหน่วยงานอื่นได้
อ๋อแทนองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เท่ากับว่ากำลังเข้ามาจะลงทุนกับมาที่ EC ก็สามารถจะได้ตัวใบอนุญาตเนี่ยมาที่เดียวเลย
คล้ายๆ one stop service
ใช่ครับคือเราจะออกให้ที่เนี่ย
ครับ
นะครับเราใช้อำนาจของกฎหมายอื่นแล้วออกให้ก็น่าจะทำให้เร็วขึ้นและสะดวกขึ้น
ครับถ้าจะจับจ้องมองไปที่กลุ่มธุรกิจจีนเนี่ยนะครับตอนนี้พูดถึง บริษัทต่างๆที่เข้ามาเนี่ย จีนยังครองอันดับหนึ่งอยู่ไหมครับ
5 ปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงครึ่งปีนี้เนี่ย
ครับ
จีน กับญี่ปุ่นจะไล่เลี่ยกันนะครับคือสูสีกันจากการลงทุนประมาณสัก2
สูสีกันเลย
ล้านล้านบาทเนี่ยนะ
โอ้ครับ
ญี่ปุ่นจะลงทุนประมาณสัก 13% จีนมี
โอ้ 13%
10% แต่บวกกับฮ่องกงด้วยเนี่ยจะเป็น
ครับ
14% แต่ปลายปีนี้ผมเข้าใจว่าจีนน่าจะแซงญี่ปุ่นแล้วครับ
โอ้ เห็นว่าท่านเลขาธิการก็เดินทางไปเซี่ยงไฮ้ไปกวางตุ้งเป็นไงครับผลตอบรับเป็นยังไงครับ
ก็ดีนะครับเพราะว่าในจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าจากนโยบายที่ชัดเจนของผู้นำจีนและผู้นำไทยว่า
ครับ ครับ
เราจะ ช่วยกันในเรื่องการลงทุนนะครับแล้วก็ แล้วมีการประกาศโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยบอกว่า
ครับ
EEC เนี่ยจะเป็น partner กับตัว Great Bay Area กับ Yangtze River เนี่ย
ครับ
งั้นตรงนี้ทางเราก็ไปพยายามจะให้ counterpart คล้ายๆ EEC เนี่ยในกลุ่มของแต่ละกลุ่มของจีนก็เข้าไปช่วยหาให้แต่จริงๆแล้วนักธุรกิจของจีนก็ตื่นตัวมากครับ
ครับ ครับ
ผมไปจีนประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ได้เห็นอะไรต่างๆเยอะแล้วก็เห็น
ครับ
ความตั้งใจที่เขาจะมาลงทุน เราก็ผมคิดว่าปลายนี้ปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะเข้ามาอีกเยอะเลย
มีคนพยายามที่จะพูดถึงการประสานนโยบายกันมีทั้งเรื่องของ
ครับ
BRI คือ พูดง่ายคือ One Belt One Road เนี่ยนะครับ
ครับ
มีทั้งของ Made in China 2025
ครับ
มีของ Thailand 4.0 ด้วยแล้วก็บวก GBA Greater Bay Area ของจีนด้วยนะครับ จะเชื่อมโยงกันยังไงครับ
คือจริงๆแล้วอันนั้นจะเป็นยุทธศาสตร์ที่เน้นในวิธีการที่ไม่เหมือนกันบางยุทธศาสตร์จะเน้นไปที่การโครงสร้างพื้นฐานนะครับแต่การทำโครงสร้างพื้นฐานสุดท้ายไม่ว่าจะมาในแบบไหนในแต่ละอันเนี่ยมันจะต้องมาจบอยู่ที่การค้าการลงทุนของแต่ละประเทศนั่นแหละอาจจะมาแนวคนละแนวกันให้น้ำหนักแตกต่างกันแต่ปลายทางเนี่ยคือการที่ให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศของไทยและจีนในทางกลับกัน
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
พูดถึง GBA คือ Greater Bay Area นะครับซึ่งรวมถึงอ่าวกวางตุ้งใช่ไหมครับฮ่องกงกับมาเก๊าเนี่ยความจริงก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์เป็นสเกลที่เมื่อเทียบกับ EEC แล้วต้องถือว่าใหญ่กว่ามากแม้แต่เป้าหมายหลักของอุตสาหกรรมที่นั่นเองก็ดูใหญ่โตเป็นเรื่องของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเครื่องบินจิปาถะเนี่ยนะครับสเกลแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลเอฟเฟกต์กับทาง EEC นะครับหรือว่าร่วมมือกันยังไงครับ
เขาใหญ่กว่าเราเยอะ
ใช่
นะครับโดยไซส์โดยประชากรอะไรเขาใหญ่กว่าเรามากแต่การที่เรามีความร่วมมือกับขาใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ช่วย
ครับ อ๋อครับ
ให้เราไปได้ดีขึ้นคือใน Gateway Area เนี่ยจะเป็นที่ทางรัฐบาลจีนมีนโยบายชัดเจนที่จะใช้ที่นั้นรองรับการลงทุนจากต่างประเทศมาเป็นเวลานานนะ
ครับ โอ้ใช่ใช่
แล้วมีการโตมาเนื่องจากระยะเวลาสำหรับ10
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็นจากสิ่งที่ดึงดูดนักลงทุน เป็นเหมือนกับเป็นเขตเศรษฐ พิเศษของจีนไปเนี่ย
อ๋อครับ
มีคนเข้าไปลงทุน
อืม
ในพื้นที่ GBA เนี่ยนะฮะมันมีการลงทุนเกือบประเทศใหญ่ๆลงอยู่ในพื้นที่นั้นมาก
ครับ อ๋อครับ
จนจีนจากคนที่เคยรับเทคโนโลยีจากการลงทุน
อา
จีนสามารถจะผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์หรือสร้างเทคโนโลยีของตัวเอง
โอ้ครับ
จาก Greater Bay Area เนี่ย
อืม
แล้วออก
ครับ
export เทคโนโลยีของตัวเองมา
อืม
ไปลงทุนในต่างประเทศ
ครับ
จากที่จีนเคยรับการลงทุนจากต่างประเทศไปเริ่มนี้จีนมีเทคโนโลยีของตัวเองเพื่อมาลงทุนอย่างเช่นในไทยหรือในประเทศอื่นๆไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นมิตรกับเขาเนี่ยเราก็กลายเป็นว่าเราก็สามารถจะรับอานิสงส์คือเอาองค์ความรู้จากเทคโนโลยี
อ๋อใช่
ที่เขา apply มาแล้วปรับปรุงมาแล้วเนี่ยเข้ามาที่ไทย
ครับ
วันนี้คืนนี้ในอนาคตก็เป็นไปได้เหมือนกันจากการที่ไทยเรามีการลงทุนใน EEC สักวันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดจาก
อา
EEC เราได้องค์ความรู้แล้วเอาองค์ความรู้เนี่ยไปลงทุนในที่อื่นก็ได้เหมือนกันหรือจากที่
ครับ อา
EEC อาจจะกระจายไปยังส่วนอื่นของประเทศไปโตตรงอื่นได้
ๆครับ บุคลากรฝ่ายไทยเรามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างเหรอ
ก็อันนี้จริงนะครับปัญหาเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
EEC เราโฟกัสไปในตัวอุตสาหกรรมที่ไฮเทคมีความรู้สูง
ใช่ ใช่
คนเรายังไม่มีหรอกครับนะครับแต่วิธีการเนี่ยเราพยายามดูแลคนหรือการสร้างคนเป็นลักษณะเราเรียกว่า
อืม
demand driven นะครับก็คือว่าเราจะดูอุตสาหกรรมเขาต้องการคนอะไร
ครับ อืม
แค่ไหนยังไงเสร็จแล้วเนี่ยเราให้เขามาเป็น
ครับ
partner ในการสร้างคนเราตั้งแต่แรก
อืม
นะครับซึ่งมีปัจจุบันเนี่ยมีเคสอยู่หลายหลายเคสนะครับที่อย่างเช่นว่าเขาตัดสินใจมาลงทุนเนี่ยเขาอาจจะบอกเราว่า
ครับ ครับ
จะใช้คนสักประมาณว่า500 คนใน
อืม
3 ปี
ครับ
เขาจะมาช่วยเราผลิตตั้งแต่แรกเขาจะเอา demand 500 คนนี้มาบอกว่าต้องการขนาดไหนบ้าง
โอ้
บางครั้งเนี่ยเขาจะเอาเครื่องมือหรือเอาอาจารย์มาเป็นสารตั้งต้นในการฝึกอบรมให้คนของเรา
ครับ
แล้วเราก็ไปเอา partner กับสถาบันการศึกษามาช่วยกัน
อา
train
ครับ
นี่ในระยะเวลาที่เขาตัดสินใจมาลงทุนจนถึงกว่าจะ operation ไปสร้างโรงงานอะไรต่างๆคนได้พอดีฮะปัจจุบันคนในกลุ่มที่เราทำแบบนี้มีเป็นหมื่นคนแล้วนะฮะ
ๆใช่ๆ ครับ อ๋อครับ
ใน EEC ในช่วง
ครับ
5 ปีที่ผ่านมา
เห็นท่านเลขาธิการไปลงนามกับทางกวางตุ้งในนั้นมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอาชีวศึกษาด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ฮะเพราะพวกนี้จะเป็นคนที่ทำงานจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วพูดกันตรงๆทำ
อันนี้อันเดียวกัน ครับ อา ครับ
ไฮเทค อุตสาหกรรมไฮเทคมืออาชีวะเนี่ยอาจจะได้ตังค์กว่า engineer นะ
อ๋อ
เมื่อ 20 ปีก่อนจีนก็คงไม่ได้อยู่ในเทคโนโลยีที่สามารถจะทำรถไฟความเร็วสูงของจีนได้ในปัจจุบัน
ครับ
เขาก็ต้องสร้างคนมานี่ในโมเดลลักษณะเนี่ยนะมันก็สามารถจะเอามาใช้
อืม
เป็นการเรียนรู้แล้วก็เอามาปรับใช้ในบ้านเราได้
พูดถึงโครงสร้างพื้นฐานเมื่อกี้เรายกตัวอย่างมณฑลกวางตุ้งเนี่ยนะครับล่าสุดผมไปจีนมาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเรามีสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าเนี่ยนะครับซึ่งเปิดมาสัก5ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้จีนกำลังจะเปิดสะพานใหม่ เชื่อมเซินเจิ้นกับจงซานเข้าด้วยกัน
ครับ
ก็เป็นแนวคิดของสีจิ้นผิงที่ต้องการที่จะเชื่อมเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะครับเขาบอกต้องการแข่งขันกับท่าเรือหลายที่ไม่ว่าที่ซานฟรานซิสโกที่นิวยอร์กที่โตเกียวด้วยนะครับคราวนี้หันมาดูโครงสร้างพื้นฐานของ EEC ที่ไทยเนี่ยท่านเลขาธิการคิดว่าเรามีความพร้อมหรือมีความคืบหน้ายังไงแล้ว
โครงสร้างพื้นฐานของเราก็จริงแล้วในพื้นที่ EEC ก็ถือว่า
ครับ
ดีที่สุดแล้วนะครับก็คือว่าปัจจุบันเรามีสุวรรณภูมิเรามีดอนเมืองในกรุงเทพมีประตูสำหรับการบินจากต่างประเทศมา
ดีที่สุดแล้ว ครับ ใช่ใช่ ครับ
ทาง EEC เรามีอุตภเปา
อ่า
นะครับตอนนี้ในโปรเจกต์ใหญ่อันนึงที่เราคือเราขยายอุตภเปาโดยมีรันเวย์
ครับ อ่า
เพิ่มขึ้นอีก1รันเวย์นะครับแล้วก็มีอาคารผู้โดยสารใหม่ซึ่งรองรับได้60ล้านคนเท่ากับตัวสุวรรณภูมิในปัจจุบันเรามีประตูสำหรับสินค้าอยู่ที่แหลมฉบัง
โอ้ครับ ครับ
เราก็จะขยายท่า terminal ใหม่ที่แหลมฉบังเหมือนกัน
อ่า ครับ
เรามีประตูท่าเรืออุตสาหกรรมที่ในกรณีที่วัตถุดิบที่มาใช้ในอุตสาหกรรมอยู่ที่มาบตาพุด
อ่าฮะ
งั้น3ประตูนี้มันก็เป็นประตูที่รับทั้งคนและของในเชิงระดับโลกได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูงที่ใช้เชื่อมคนจาก
ดอนเมืองจากสุวรรณภูมิ
ใช่ครับจากนั้นรถไฟเนี่ยยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างดีนะเนื่องจากว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันมีสะดุดซึ่งต้องมีการเคลียร์สัญญากันอยู่นิดหน่อย
ครับ ครับ อ๋อครับ ท่านเลขาพูดถึงว่าเชื่อมั่นว่านักธุรกิจจีนช่วงปลายปีนี้นะครับจะหลั่งไหลเข้ามาอีกมากเลยนะครับ ท่านเลขามองว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนจีนนักธุรกิจจีนสนใจที่จะมาลงทุนในเมืองไทยมากขึ้น
ที่ผ่านมาจีนก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนในประเทศไทย
อ่า
นะครับแล้วก็ประเทศไทยนอกจาก เรามีความพร้อมในเรื่องการลงทุนแล้ว
ครับ
เรามีชีวิตเนี่ยเขาสามารถจะใช้
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยในการใช้ชีวิตมากกว่าการทำงาน
ครับ อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเรามีเมืองไทยเรามีอาหารเรามีคนไทยเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่คนมาทำงาน8ชั่วโมงนอน8ชั่วโมงอีก 8ชั่วโมงเนี่ยสามารถจะ
ครับ ครับ ครับ
enjoy life ในประเทศไทยได้ผมว่าตรงนี้เป็นส่วนจุดแข็งสำคัญเลยฮะ
ถ้าจะให้คะแนนความภาคภูมิใจหรือความพอใจกับผลงานของ EEC ท่านเลขามองยังไงครับ
เป็นเรื่องของการทำเจตนารมณ์ของการมี
ครับ
EEC เกิดขึ้นจริงๆจากการมีลงทุนเข้ามาจริงๆเราก็จะมีการส่งผ่านเงินที่ได้จากการลงทุนไปถึงระดับชุมชนได้จริงๆ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าความพึงพอใจผมพอใจในเชิงนโยบายที่ชัดเจน
ครับ
ผมพอใจมากสำหรับกฎหมาย EEC ที่มีผมมีเครื่องมือที่ทำงานต่อได้
ครับครับ ไปดูแนวนโยบายของจีนที่เกี่ยวเนื่องกับ EEC นะครับซึ่งมีอยู่หลายโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการเชื่อมรถไฟไทยจีนนะครับเรื่องของการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือมูลค่าการลงทุนและการจ้างงานที่จะติดตามมาติดตามรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม EEC เป็นแผนยุทธศาสตร์ภายใต้ Thailand 4.0 ได้รับความสนใจจากทุกฝ่าย หลายปีมานี้วิสาหกิจจีนจำนวนมากไปลงทุนที่ EEC ขอเชิญติดตามครับ เมื่อกล่าวถึงการลงทุนของจีนในเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ประการแรกก็คือโครงการรถไฟไทยจีน ซึ่งเชื่อมโยงกับ EEC อย่างลึกซึ้ง โดยงานสัญญาที่ 4-3 ของโครงการรถไฟไทยจีน ก่อสร้างโดยวิสาหกิจจีนที่เรียกว่าบริษัทวิศวกรรมการก่อสร้างแห่งรัฐของจีน นอกจากนี้วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา กรุงเทพจัดพิธีลงนามงานสัญญาที่ 3-1 ของโครงการรถไฟไทยจีน ซึ่งรับผิดชอบโดยบริษัทวิศวกรรมการรถไฟแห่งประเทศจีนหมายเลข 10 หลังจากรถไฟไทยจีนสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเชื่อมโยงรถไฟจีนลาว กลายเป็นเส้นทางใหญ่ที่พาดผ่านคาบสมุทรอินโดจีน สร้างแรงขับเคลื่อนให้กับการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทย เรื่องถัดไปต้องพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมระยองไทยจีน นิคมแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2005 เป็นหนึ่งในเขตความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้านอกประเทศงวดแรกของจีน เวลานี้ได้ดึงดูดวิสาหกิจด้านการผลิต 220 แห่ง และวิสาหกิจที่ให้บริการทางธุรกิจ 30 กว่าแห่งมาลงทุนที่ไทย ได้สร้างมากกว่า 50,000 ตำแหน่งงานให้กับท้องถิ่น โดยมูลค่าอุตสาหกรรมรวมมีมากกว่า 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงดูดการลงทุนจากจีนในไทยกว่า 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นแบบฉบับแห่งความร่วมมือตั้งกำลังการผลิตระหว่างจีนไทย ส่วนท่าเรือแหลมฉบังเป็นศูนย์กลางระบบโลจิสติกส์ทางทะเลของไทย ซึ่งอยู่ภายใต้ EEC ก็เป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือของข้อริเริ่ม1แถบ1เส้นทาง โดยท่าเรือแหลมฉบังมีประสงค์และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เป็นท่าเรือสีเขียว เริ่มมีเทคโนโลยีตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ ซึ่งล่าสุดได้นำหัวลากชนิดที่ไม่มีคนขับมาใช้บริการแล้ว เทคโนโลยีความต้องการและตลาดโลก ส่งเสริมให้ท่าเรือแหลมฉบังต้องพัฒนาไปทางเทคโนโลยีสีเขียว ตอนนี้เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้อยู่ได้รับการพัฒนาและถ่ายทอดมาจากจีนเป็นส่วนมาก แผนยุทธศาสตร์ EEC ของไทย สอดคล้องกับข้อริเริ่ม1แถบ1เส้นทางของจีนอย่างสูง การประสานการอย่างกลมกลืนจะทำให้สองประเทศอำนวยประโยชน์แก่กันเพื่อมีชัยชนะร่วมกัน
จากจีนลงทุนในเมืองไทย ช่วงหน้าจะพาไปดูแผนการเชิญชวน นักลงทุนไทยให้ไปที่จีนกันบ้าง โดยเฉพาะที่มณฑลกานซู่ ซึ่งถือเป็นมณฑลที่มีขนาดใหญ่ของจีน อยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งขณะนี้มีการทำ MOU กับฝ่ายไทยเรียบร้อยแล้ว จับจ้องเมืองจีนอีกสักครู่ครับ